Sing song. Sing song again. Oh, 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 oh. You got a car? We talk. Sing song. Okay, you can go. Okay, we go. You good girl.
ชวนไปเที่ยวแล้วก็โอเค เลย
I think tomorrow must get more water, love. Water tomorrow.
No go, no go.
Huh?
Leave the home.
Who that?
Can leave the home.
Who lives at home?
Danger.
<laughs>
เรียกแดนเจอร์แดนเจอร์ที่นี่ก็ไม่มี ที่ไหนก็ไม่มี ที่ไหนแดนเจอร์เอาลูกขึ้นมาไว้บนนี้นี่ บนโซฟาหมดเลย โอ้มาม่าก็โคแดนเจอร์เอาลูกมาไว้บนโซฟา คือยกระดับแล้วนะแดนเจอร์นะ โอ้โห
What you do there, Danger? What you there? What you there?
โอ้ร้ายกาจแล้วนี่ ใครก็ทำอะไรนางไม่ได้ไง อือหือร้ายกาจ
Here, come here, have your baby, Danger.
ไม่ go your bed นู่น
Here, come on.
นั่นขึ้นมา นี่เอาผ้ามาปิดไว้เพราะ
Here.
นางนี่แหละ
Here, look, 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 have baby.
ถู ไถ
Come on.
ดำ
Here. Have your baby. Here, go there. Have your baby. Up, up. Have your baby. Go on.
เนี่ย
Get down.
จะ
Get off the chair. Why you go there? Why you go to chair?
off go off go the chair.
Why you go to chair? Oh. Go. Get down. Go. Get there. Get down. Down. Go.
นี่สแกแดนเจอร์ทำไมเป็นอย่างนี้วะยิ่งแก่ยิ่งแย่ แก่มันต้องดีดิ อันนี้แก่ยิ่งแย่เนี่ย เลี้ยงมาตั้งแต่แดงๆ ดื้อ เร็วทำฮะทำฮับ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  พูดดีก็แล้ว อะไรก็แล้ว ฮับฮับ good girl come on ฮับแต่ละวันแต่ละมื้อแต่ละ day เดนเจอร์ ไม่ไหวเลย โอ้ยเราก็เรียกรอบบ้านรอบช่องหมด แอบเอาลูกมาไว้ตรงนี้นี่แดนเจอร์เนี่ยนี่ต้องใช้เครื่องดูดฝุ่นช่วย ออกไหม เอาเครื่องดูดฝุ่น
Good girl.
โอ้โห
Hey.
เนี่ยเดนเจอร์เนี่ยจะเป็นนิสัยอย่างนี้ นิสัยไม่ดีเลยเดนเจอร์เดี๋ยวนี้ยังไงก็ไม่รู้
Good girl. Ah, good girl. Yeah, good girl. You don't go to chair, danger.
เอาลูกไปวางบนนู้นหมด
There. There.
นี่เอากลับคืนมาเลยลูกอ่ะลูกเยอะแยะใครจะเลี้ยงไหว
There.
โอ้แดนเจอร์นี้ร้ายกาจ
Why you do that? Who teach you to go to chair, danger?
เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดู นางแดงหมาจรกันดีกว่าไปกันเลยค่ะ นางแดงเป็นหมาจรนะคะมาออกลูกที่บ้านร้างนี้7ตัวนะคะ อ่ะนางแดง เอากินนมนะ กินนม อยู่กันสบายดีไหม อ่ะเอานี่ไงขนมไง อ้าวไม่รู้จักขนมเหรอ อ่ะ ก็ที่เอาข้าวมาให้นางแดงกินตลอดทุกวันเลย นางแดงต้องบอกลูกนะ อ่ะ นี่ อันนี้คือขนมนะ ขนมเนี่ยขนม กินขนมนะ หมาจรมาออกบ้านร้างเนี่ย ออกลูก มาชมลูกนางแดงตัวสีแดงเลยตั้งชื่อให้นางแดง อันนี้คือบ้านร้าง ที่เขาไม่มีคนอยู่ ที่ไม่มีคนอยู่นะคะ แล้วนางแดงเขามาออกลูก แล้วก็เลยมาดู เอาข้าวให้กินเช้าเย็นเช้าเย็น รู้ป่ะนางแดง
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆ ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Dalik Channel เพื่อส่งกำลังใจดีๆให้ Dalik ด้วยนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายมีโชคดี มีความสุขทุกท่านค่ะ